180รวมทะเลปลาร้าครับ
เดี๋ยวมาดูทะเลปลาร้า250 บาท ดูสีน้ำยำเขาสิ น่ากินแค่ไหน อยากให้กินมันทะลุจอจังเลยทุกคน
ลูกค้ารับช้อนไปเผื่อด้วยไหมครับได้ครับ
เลยก็จะมีกุ้งสุก กุ้งสดแมงกะพรุน
ขอบคุณนะครับ
หอยแครง ปูม้า1ตัว ยำอะไรดีครับ
รับอะไรดีครับ ลูกค้าระบุได้นะครับ
ลูกค้าเลือกผสมได้นะครับ
นี่เป็นทะเลรวม250
ใช่ครับ
จุกจุกล้นกระ ล้นกล่องเลยนะ
เรียบร้อยครับ
นี่ 250
หมูยอไม่ปลาร้าเผ็ดกลาง
หมูยอไม่ปลาร้าเผ็ดกลางครับ
ยำสามไข่บวกกรอบนี่คือหมูกรอบอะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม่กิน เอาที่หนึ่งครับ
นะใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
ไม่ใส่
ได้ครับ
เอา200นะครับ
ได้ครับ ลูกค้าเอายำสามไข่
ครับไข่บวกหมูกรอบอ่ะ
ไม่สามไข่ไม่ใช่เหรอ
ไข่บวกกรอบ
อืม
ถาม
ครับเป็นยำสามไข่ใช่ไหมครับ
ไข่บวกกรอบ
ปลาร้าไหมครับ
หรือว่าจะเอารวมทะเล
แต่รวมทะเลไม่มีไข่ครับลูกค้า
ใช่ รวมทะเลจะมีปูม้าครับ
นี่ครับลูกค้าขนมทะเลได้หมดเลยครับ
อ๋อ
สามขานี้มีนี่ครับลูกค้าอันนี้ก็เพิ่มได้ครับลูกค้า
งั้นเอาเป็นทะเลก็ได้ถ้าไม่กิน เออ ขอเปลี่ยนครับทะเลบวกกรอบ
ได้ครับ
250 ใช่ไหมครับ
ทะเลบวกกรอบ 300
ทะเลบวกกรอบ 300 ครับ ถ้าเป็นรวมทะเล250ครับ
อ๋อรวมทะเล 250
บวกกรอบอีก 50 บาท
ใช่ครับ
คือเป็นนี่ยำรวมหมูกรอบเท่าไหร่
ถ้ารวมบวกหมูกรอบจะ250ครับ
150
นี่
พี่จะกินหมูกรอบ ยำรวมไหมล่ะ ยำรวม หมูกรอบแล้วกันครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
ปลาร้าไหมครับ
ไม่ลาครับ
ลูกค้าเผ็ดกลางนะครับ
ครับ
ได้
กลางเนี่ย
ยำหมูยอ80 บาท นี่น่ากินมาก
เรียบร้อยครับ
ปูม้ากุ้งสดปลาร้าเผ็ดกลาง
ปูม้ากุ้งสดปลาร้าครับถ้าพิเศษใช่ไหม
ใช่พิเศษ2ตัว
ปูม้ากุ้งสดปลาร้าครับ สบายดีครับ
น้องนัท
ครับ
ปูไข่ไว้พี่หนุ่มเลยนะ
ได้ครับ
ได้เก็บไว้ยัง
น่าจะมีอยู่ข้างล่างครับ
เป็นปูม้ากุ้งสด
อ๋อได้แล้ว
ได้แล้วครับ
รับช้อนไหมครับ250ครับ
ใหญ่ เดี๋ยวหลัง เพิ่มสั่งเพิ่มได้นะ
ขอบคุณครับ
อืม ตัวผู้ทำไมมีไข่
ไม่แน่ใจครับ
นี่ ใช่ไหมใช่ไข่ปูไหมหรือมันปู
น่าจะมันหรือเปล่าครับพี่น้อง
อืม นี่
เรียบร้อยคร
นี่น่ากินมาก
ับ
รวมบวกกรอบไม่ล้า
ครับสวัสดีครับ
เอายำหมูยอแล้วก็ ยำหอยแครง
ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
หอยแครงเหรอ
ใช่ครับ ไม่ใส่ทั้งสองนะครับ
นี่พี่หนุ่มจะบอกแล้วให้วันหลังหันมาจากบ้านเลยให้น้องนัดจับใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่อง
อ๋อ แต่
น้องนุกยำเทอย่างเดียว
แต่พรุ่งนี้จะลองทำเพราะว่ามันจะเร็วกว่ากัน
ใช่ นี่พี่หนุ่มหาเรื่องน้องนัดอีกแล้ว <laughs> น้องนัดหัวเราะแฮ่ พี่หนุ่มหาเรื่องอีกแล้ว
แล้วก็ยำหมูกรอบด้วยเหมือนกัน
ได้ครับ
สามอย่างนะ
ได้ครับ
เราหันมาจากบ้านใส่อับสี่เหลี่ยมก็ได้หนู ใส่เป็นอับสี่เหลี่ยมมา
ใช่
ใช่ครับแล้ว
เสร็จแล้วน้องนัดก็เป็นคนเรียงเรียงใส่กล่องน้องนุชยำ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 
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ได้แล้ว
รอไม่นานแน่นอน
ครับ
ขอบคุณครับ
ดีไหมน้องรุดดีไหม
ใช่ครับเร็วด้วยครับ
เออให้น้องนัดเป็นคนเรียงคนเรียงนะ
ได้ไหมคะ
รวมผสม บวกเข้าไปได้ครับ
อ่าได้
ถ้าหอยแครงไม่ยำก็เป็น 150
น้องนัดบอกพี่หนุ่มหาเรื่องให้ผมอีกแล้ว
ก็ใส่กุ้งไปด้วยเลยก็ได้ได้ไหม
ได้ เป็นกุ้งสุกนะครับ ได้ครับ มีหมูยอหอย
โอ
หมูยอ้ชุดหนึ่งแล้วก็หอยแครงหนึ่งก็เป็นกุ้งสุกชุดหนึ่งแล้วก็หมูกรอบ
อันนี้เป็นยำรวม ใช่ไหม
ใช่ครับ
อีกชุด
ยำรวมก็จะ180นะครับ
อันนี้ยำรวมหมูกรอบครับ
ไม่ปลาร้าทั้งหมดเลยนะ
ยำรวมบวกหมูกรอบ
ใช่ครับ
เท่าไหร่แบบนี้เท่าไหร่อ่ะ
250ครับ
250 บาท นี่
เนาะใส่สอง
ทีเนี้ยเรียงร้านชุดผักก็จะไปอยู่ฝั่งน้องนัด ชุดของสดมาอยู่ฝั่งน้องรุดไม่ต้องเอื้อมไปทางนู้นด้วย
ได้ครับ
นี่โอ้โหเท่าไหร่กล่องนี้
250ครับ
ยำรวมบวกหมูกรอบ250
หมูยอไม่ปลาร้าเนาะ
หมูยอไม่ล้า
น้องนัดบอกพี่หนุ่มหาเรื่องให้ผมอีกแล้ว ฮะ
หมูยอไม่ปลาร้าครับ
หมูยอไม่ปลาร้า
รับช้อนนะครับ ครับครับ
นี่
น้ำแข็งยังไม่มาส่งเลยครับ
เท่าไหร่ครับ
250ครับ
สแกนจ่ายครับ
ได้ครับ
แล้วเวลาคิวเยอะๆลูกค้าจะรอไม่นานด้วย
ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับพี่หนุ่มจะได้ไม่ต้องรอหั่น
ใช่ น้องนัทเป็นคนจับใส่กล่องเลยผัก
ได้เตรียมไว้รอ
น้องรุด ใช่น้องรุดคนเทอย่างเดียว นี่
หมูยอไม่ปลาร้าคร
หมูยอไม่ปัลา
บ
หอยแครงแมงกะพรุนกุ้งสุกไม่ลา
ให้200นะ
นี่คลิปนี้ยังเห็นน้องนัทยืนว่างอย่างนี้นะเดี๋ยวดูคลิปต่อไปน้องนัทไม่ว่างแน่นอน
มือเราวิ่งเลย
ฮะ
มือเราวิ่งเลย
<laughs>
ตอนตังด้วย
นี่
แล้วพรุ่งนี้หั่นมาไว้เลยครับ
หั่นมาไว้เลยพรุ่งนี้ <laughs> จ้าไม่ต้อง
ใช่ครับจะได้หยิบหยิบหยิบใส่เลยครับ
ซื้อเป็นกล่องไอ้เหมือนซูเปอร์แวร์
ไปหั่น ซุปเปอร์แวร์สี่เหลี่ยมอ่ะเราหั่นใส่ไว้เลย
ใช่
เนาะแล้วมันก็จะเร็วด้วย
ได้
น้องนัทไม่หยิบน้องรุดหยิบก็ได้มันก็เร็ว ไม่ต้องมานั่งหั่นทีละฝักทีละฝักใช่ไหม อันนี้เป็นยำ
ยำหมูกรอบไม่ปลาร้าครับ
หมูกรอบไม่ปลาร้า อันนี้เป็นชุดแยกน้ำกลับบ้าน
ก็80 บวก 200 บวก 120
เพราะหมูกรอบปกติจะแยกน้ำให้แล้วอยู่แล้วนะครับ
200เป็น400 บาทครับ ทอน600ครับ
นี่ให้ดูหมูกรอบหมูกรอบน้องฉ่ำมากตอนนี้
ยำไหมครับ
นี่
เรียบร้อยครับอันนี้สวยมากเลยครับ
หมูกรอบฉ่ำเวอร์นะ นี่
ฉ่ำ
อืม
นะพิกัดร้านน้องก็อยู่หน้าการไฟฟ้าสัตหีบนะมาหาไม่ยากเลยครับเห็นการไฟฟ้าสัตหีบ
หมูสุกหอยแครงปลาร้าเหมือนกันนะครับ
มองมาฝั่งตรงข้ามการไฟฟ้าเราจะเห็นร้านน้องเลยนะครับ นะอยู่ติดชายทะเลแบบนี้เลย
รับอะไรดีครับ
เอายำหอยแครงเผ็ดๆพิเศษ พิเศษได้ครับ
ได้ครับ
วิ
ไม่ใส่ปลาร้านะครับ
ไม่ใส่ปลาร้า
ได้ครับ ได้ได้ครับ
มากกว่าเผ็ดกลางหน่อยนึง <laughs>
หมูยอไข่แดงปลาร้าครับ
นี่หมูยอไข่แดงปลาร้า
ลูกค้าระบุได้นะครับ
เอายำหมูกรอบครับ
หมูกรอบปลาร้าไหมครับ ได้ครับยำไปเลยหรือแยกน้ำดีครับ
ยำเลยครับ
ได้ครับ
ปลาร้าแบบ
ปลาร้า
นี่ทำแบบนี้น่ากินไหมเอ่ยนี่
ครับ
นี่
กุ้งสุกหอยแครงปลาร้า
กุ้งสุกหอยแครงปลาร้าครับ
ไข่ปู แมงดา ชุดเดียว
อันนี้เป็นยำอะไรครับ
อันนี้ยำกุ้งสุกหอยแครงครับ
วันนี้ลมแรงมาก
ใช่ครับ
นี่
ไข่ปูไข่แมงดาครับ
ไข่ปูนา150 บาท
เป็น400ถ้วน
นี่โห โหแบบนี้น่ากินเลยโหัดูนี่
เรียบร้อยคร บ
ล้นๆเลยล้นๆเลย
แล้วก็ยำสองไข่ครับไข่แมงดาไข่ปูปลาร้าครับ
ต่อด้วยยำสองไข่สองไข่ขายเท่าไหร่นะน้องรถ
150 บาทครับ
150 บาทนะครับ นี่นะบอกให้เลยทุกเมนูนี่ราคาจับต้องได้เลย
ไม่คนใส่เลยเนาะ
รับช้อนด้วยไหมครับ
นี่ก็ฝากโปรโมทอีกหนึ่งช่องทางนะวันที่ 11 ถึง 19 นะชลบุรีนะจะมีงานประจำปีนะ มีร้านเด็ดร้านดังมาลงเยอะแยะมากมายนะ
อันนี้เป็นยำสองไข่ครับ
นี่เป็นยำสองไข่ ไข่ปูไข่แมงดา
ใช่ครับ หอยแครงหอยแครงพิเศษไม่ปลาร้าครับ
เผ็ดเผ็ดได้ยินว่าเผ็ดเผ็ดนะเจ้าเนี่ย แค่นี้เผ็ดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเติมเพิ่มอีกครับ
<laughs> พี่หนุ่มชอบจังคนสั่งเผ็ดเผ็ด นี่ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเผ็ดไหมทีเนี้ย
แต่เจ้านี้ก็กินเผ็ดจริงครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหดู โคตรพริกโคตรเผ็ดละกะละมังนี้
ได้แล้วครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่ให้ดูเลยของแท้ โคตรพริกโคตรเผ็ดนี่หอยแครงเขาจะไม่เห็นเลยนะเห็นแต่พริก <laughs> โอ้ยน้ำลายแตกเห็นกระมังนี้
หมูกรอบหมูกรอบปลาร้าครับ
ต่อด้วยหมูกรอบปลาร้า โหเห็นกระมังเมื่อกี้น้ำลายแตก แบบเผ็ด
รับอะไรดีครับ หมูกรอบปลาร้าครับ
ๆนี่ตามด้วยหมูกรอบปลาร้า นี่นะยำไม่หยุดเลย
ลูกค้าระบุได้นะครับ
เอายำหมูยอไข่แดงค่ะใส่ปลาร้าด้วย
ได้ครับ
เผ็ดน้อยนะคะเดี๋ยวมาเอา
ได้ครับ
ใส่กล่อง
ได้ครับ
ใส่กล่องค่ะ
ได้ครับหมูยอไข่แดงปลาร้าเผ็ดน้อย ใช่
นี่
เรียบร้อยครับ
น่ากินไหมเอ่ยนี่
แล้วก็หมูยอไข่แดงปลาร้าครับ เผ็ดน้อยครับ
อันนี้เผ็ดน้อย เมื่อกี้เผ็ดมากอันนี้เผ็ดน้อย
ยำไหมครับ ลูกค้าระบุได้นะครับ ยำให้ลูกค้าหน่อย
รับช้อนด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ อันนี้เผ็ดน้อยครับ
นี่
เอายำหมูยอกุ้งสด
หมูยอกุ้งสดนะครับใส่น้ำปลาร้าไหมครับนะครับเผ็ดปานกลางนะครับ
กลางค่ะ
นะครับ เรียบร้อยครับ
นี่น่ากินไหมเอ่ย
พี่หนุ่มเผ็ดได้นะครับ
ได้
ได้ครับ
แซ่บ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 แหมเป็นคนยำเป็นคนรีวิวยำกินไม่แซ่บได้ยังไง นี่อันนี้เป็นของเราเองมาบอกแล้วขาดไม่ได้ มาสัตหีบต้องมายำปากโปนะ นี่ดูให้ดูสี เมนูนี้เป็นของพี่หนุ่มเอง เป็น ทูโทนปูม้า ขายเท่าไหร่นะทูโทนปูม้าน้องรถ
ทุกคนมา200ครับ
200 บาท
ใช่ครับ ต้องเอา อะไรขึ้นก่อนปูมา
นี่เดี๋ยวมาดูไข่ไหม อันนี้ปูล็อกปูล็อกล็อกไว้เลย <laughs> นี่
ไม่มีไหม <laughs> มันรอบนี้ไม่ค่อยมีไข่ ฮะ
นี่
มีไหมตัวนั้น มันมีอะไรครับ มันมีข้างล่างด้วย อันนี้มีครับ
นี่ไข่ปิ้นเลยนี่
ลูกค้าระบุได้นะครับลูกค้ามาแล้วหอยแครงพิเศษ อืมครับ
โอ้โหนี่
รับช้อนได้ไหมครับ ได้ครับ
ทูโทนปูมา200
150
บาท
เดี๋ยวดูตัวนี้ให้
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มันมีแค่ตัวเดียวเนาะที่ไข่แน่น
หึ
แม่ตั้งแต่ยำมา
ไข่เหรอ
ใช่
ไม่ค่อยมีไข่
ตอนนี้ไม่มีไข่เลยครับพี่หนุ่ม
ปลา
ปกติจะมีทุกตัวเลยครับ อันนี้ก็ค่อยไม่มี
นี่ อันนี้จะเป็นมันนะ ถ้ามาที่นี่ก็สถานที่ วิวบรรยากาศดีมากนะครับ ถ้ามาก็เหมาะสำหรับการ ถ่ายรูปนะ
อันนี้น้ำได้แล้ว
น้ำของใครของพี่หนุ่มมาแหละ
โอเคนะอันนี้ของพี่หนุ่มครับใช่ครับ
<laughs> นี่สีน้ำยำให้ดูเลย
รับอะไรดีครับ
เอาอะไรพ่อไหม
ไม่
พี่เอาสองอย่าง
อ่า
ดูสีน้ำยำแซ่บๆ
เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมไม่ปลาร้านะ
ได้ ได้ครับ
ได้ครับ
จ้าไม่ต้องเผ็ด
เผ็ดน้อยหวานๆนะครับ
จ้าเดี๋ยวพี่มาสองอย่าง
ได้ครับ
นี่ของเราเองของเราเองนี่พิเศษเลยนะครับนี่
อันนี้พิเศษครับ
หอยแครงกุ้งสด
อยากกินยำไข่แมงดา
รับไปดีครับ
เอายำไข่แมงดา มันมีหรือเปล่านี่ไงเออ
ใส่ปลาร้าไหมครับ
ปลาไม่ใส่ อร่อยอร่อย
ไม่ใส่ เผ็ดกลางนะครับ
เผ็ดกลาง แล้วก็ยำอะไร ยำ เผ็ดกลางกับเผ็ดน้อย ที่เราซื้อเอายำไข่แมงดา
นี่เป็นยำอะไรเอ่ย
หอยแครงกุ้งสดครับไม่ปลาร้าครับเผ็ดน้อยหวาน
หอยแครงกุ้งสดไม่ปลาร้าเผ็ดน้อย
ไปนั่งก่อนพ่อนั่งตรงไหน ไปเลย เดี๋ยวมาเอานะคะ
ๆอันนี้ไม่ได้ใส่พริกเลยครับ <laughs> แม่มันมีติดกะละมังครับเพราะลูกค้ากินเผ็ดน้อยมากครับ
ไม่พริกเลย ติดก้นกะละมังเอา พี่หนุ่มกินไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่มันแปลกๆนะว่าเป็นแปลงๆกุ้งสดเนาะ
กินยำไม่พริกพี่หนุ่มกินไม่ได้อ่ะ เหมือนกินอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอามะนาวมาคลุกกับน้ำปลา
ใช่ครับ บางคนเขาไม่กินน้ำตาลเลยครับพี่หนุ่ม
ต้องมีความเผ็ด
มันต้องแซ่บ กินยำต้องแซ่บไว้ก่อนนะ นี่
ช่วยแกหน่อยนิดนึง
เอาแค่หน่อย <laughs> เดี๋ยวเขามาโวยวายนะ
เผ็ดน้อยหวานๆแกกินประจำครับ
อ๋อ นี่
อ่า
โอเคครับ ถ้าใครมาสัตหีบก็ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะเป็นร้านสองหนุ่มทหารเรือนะ
ไข่แมงดาไม่ปลาร้าเนาะ
ช่วยกันยำอยู่นี่นะโอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ